เมาอ่ะทะเลาะเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องเหล้าเหรอ
เรื่องเล่าอะไรเหรอ
สุรา
แล้วมีเรื่องทะเลาะอะไรกันไหม เราถึงได้โมโหเดินกลับไปเอามีดอ่ะ
เขาตีผมก่อนครับ
อ๋อโมโหที่เขาตีเราใช่ไหม
ครับ หัวผมแตกเลย
อ๋อหัวแตก แล้วตอนที่ก่อนตีกันทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรอ่ะ ทะเลาะเรื่องอะไรอ่ะตอนที่ตีกันอ่ะ
หารเหล้ากันบ่ลงตัว
ที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่เขาบอกว่าเรื่องของเพื่อนรักเนี่ยหักเหลี่ยมโหดจากสงกรานต์นั่งดื่มสังสรรค์กันดีๆฆ่ากันตายอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับในอำเภอโนนสุวรรณเขาบอกสองเพื่อนรักนั่งดวดเหล้ากันช่วงสงกรานต์แต่กลายเป็นว่าเถียงกันเรื่องอะไรรู้ไหม
หารค่าเหล้าไม่ลงตัวค่ะก็เลยเอาขวดมาตีกัน
โอ้โห
แล้วเหตุการณ์นี้หลังจากตำรวจรับแจ้งเหตุตำรวจสภ.โนนสุวรรณบุรีรัมย์ก็ไปดูนะคะได้ตัวคนก่อเหตุแล้วชื่อนายสำคัญร่มเย็นรามอายุ41ปีคุมตัวเอาไว้ได้นะคะคือตัวคนก่อเหตุเนี่ยเขาเอามีดแทงนายนเรศผู้เป็นเพื่อนค่ะ แล้วเหตุการณ์นี้สร้างความมึนงงให้กับญาติและก็ชาวบ้านเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณผู้
เมาอ่ะทะเลาะเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องเหล้าเหรอ
ชม สองคนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่
เรื่องเล่าอะไรเหรอ
สุรา
เด็กๆเลย
แล้วมีเรื่องทะเลาะอะไรกันไหม
จนปัจจุบันโตมาเนี่ยอายุ 40 แล้ว
เราถึงได้โมโหเดินกลับไปเอา
โอ้
ก็ยังเป็น
มีดอ่ะ
โห
เพื่อนรักกันไปไหนมาไหน
เขาตีผมก่อนครับ
อ๋อโมโหที่เขาตีเราใช่ไหม
ด้วยกัน ประกอบอาชีพรับจ้างอาชีพเดียวกันด้วย
แตกแล้วตอนที่ก่อนตีกันทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรอ่ะ
ทีนี้ตำรวจคุมตัวได้นะคะคนที่ก่อเหตุเอามีดแทงเพื่อนเพราะว่าหารค่าเหล้าไม่ลงตัวปรากฏว่าช่วงที่เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็มีช่วงหนึ่งนะคะที่เขาขอโทษเขาบอกว่าทำไปเพราะความเมาจริงๆส่วนสาเหตุก็มาจากนี่แหละหารกันไม่ลงตัวเพราะว่าดื่มกันมาตั้งแต่เช้าสงกรานต์วันเสาร์ที่13แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึงช่วงเย็นข้ามเข้าเช้า14ไม่พอใจเราจ่ายอยู่คนเดียวอีกคนนึงไม่ออกตังค์บ้างเลยก็เลยลงมือก่อเหตุไปคุณผู้ชมคะทางฝั่งของแม่ของผู้เสียชีวิตคุณแม่บัวผันบอกว่า หลังจากนี้แม่ก็ต้องอยู่คนเดียวสิเพราะว่าลูกชาย เสียชีวิตไปแล้ว
โกรธแล้วเฮ็ดจั่งใดก็คนอยู่ดีๆก็มาฆ่าเนาะ
อีกอย่างหนึ่งถ้าเขาจะมาขอขมานะ แม่ว่าแม่รับไม่ได้ ที่ทำกันน่ะมันก็เกินไปไหนว่าเป็นเพื่อนรักทำไมมาหักกันเรื่องแค่นี้ฟังจากคุณบัวผันค่ะ
โมโหไหม
โกรธแล้วเฮ็ดจั่งใดก็คนอยู่ดีๆก็มาฆ่าเนาะ
แล้วต่อไป แม่อยู่ไงเนี่ย ต่อไปจะอยู่ยังไง
อยู่ไปจั่งซี้แหล้ว อยู่คนเดียวไปจั่งซี้แหล้ว อยู่กับลูกกับหลานไปตัวแล้วแต่ลูกแต่หลานเขาสิเบิ่งตัวโอ้ยบ่ให้แล้วบ่ขอขมาได้ก็บ่ให้บ่ให้เลย มันมาทำตัดหัวใจคักโพด
นักข่าวถามย้ำนะคะช่วงการทำแผนว่า
เรื่องเหล้าเหรอ
เรื่องเล่าอะไร
หักกันคือเรื่องเงินแค่นี้จริงๆหรอเ
สุรา
แล้วมีเรื่องทะเลาะอะไรกันไหม
ขาบอกว่า ใช่
เราถึงได้โมโหเดินกลับไปเอามีด
แบ่งเงินค่าเหล้ากันไม่ลงตัวแล้วก็เอามีดปักหน้าอกอีกฝั่งหนึ่ง
เขาตีผมก่อนครับ
อ๋อเมาอ่ะทะเลาะเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องเหล้าเหรอ
เรื่องเล่าอะไรเหรอ
สุรา
แล้วมีเรื่องทะเลาะอะไรกันไหม เราถึงได้โมโหเดินกลับไปเอามีดอ่ะ
เขาตีผมก่อนครับ
อ๋อโมโหที่เขาตีเราใช่ไหม
ครับ หัวผมแตกเลย
อ๋อหัวแตก แล้วตอนที่ก่อนตีกันทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรอ่ะ ทะเลาะเรื่องอะไรอ่ะตอนที่ตีกันอ่ะ
หารเหล้ากันบ่ลงตัว
เพื่อนกันตั้งแต่เล็กจนโตโตมาด้วยกันแค่เรื่องไม่แชร์ค่าเหล้าเนี่ยเหรอ
ค่ะ จริงๆญาติของคนบาดเจ็บที่โดนนะคะเขาพยายามพาส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาตำรวจก็คุมตัวคนก่อเหตุดำเนินคดีทางกฎหมายเลยค่ะ
เหล้าอย่างเดียวเลย